อยากรู้อะไรยังไง
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับรายการเปิดสดนะครับผม EP ที่ 50 แล้วครับ ก็ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมวันนี้ตอนบ่าย 3นะครับ มีกิจกรรม ให้งักๆมีใช่ไหม จับรางวัลนะครับ ตอนบ่าย 3ครับผม สวัสดีคุณโทนโทนด้วยครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ มี เหรียญพระชัยหลังช้างเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะ มีไอถุง100 เหรียญนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยว มาเริ่มกันเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยว บ่าย 3นะครับผมมีกิจกรรม จับรางวัล กิจกรรมให้งานอัดทางเพจ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ ชิ้นแรกส่งมาโดยคุณอนุวรรณีนะครับ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม ชิ้นแรกเป็นเสมา3รอบครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวปิดประตูครับ ปิดประตูให้น้าหน่อย ปรับได้วันนี้ โอเคครับ เข้ามา เหรียญหนึ่งครับ เป็นสกอตเทปติดอะไร สวัสดีคุณคณะคุณเอด้วยครับผมสวัสดีครับ โอเคมาที่ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้นะ อันนี้ส่งมาโดย คุณพันธวัฒน์จากจังหวัดเชียงใหม่ครับชิ้นนี้ คุณพันธวัฒน์นี้น่าจะไม่ได้ตกลงราคานะครับผม ตีราคา ตีตารางมาด้วย เป็นตาราง ข้อพร้อมข้อความนะครับผม คุณอนุวัฒน์ส่งมาวันที่22ก็คือเมื่อวานนะครับวันเดียวถึงเลย
เราเห็น
โอเคเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ
แก๊ส
มีเหรียญ2 บาทสีเงินครับผม อันนี้เป็นปี4849นะครับ คุณ F ลอมใสเข้าบัญชีไปแล้วแต่ข้อความทางร้านน่าจะมีปัญหารบกวน สั่งเหรียญ5ปี46มาครับ
นะ
คุณ F ลอมใสสั่งเหรียญ5ปี46มา
รอก่อน
รอ
เหตุมีปัญหา
ช่วงนี้เพจมันเป็นอะไรไม่รู้ครับผมตอนเย็นผมจะโพสต์แต่ประมาณว่าประชาสัมพันธ์อะไรก็ข้อความมันบอกว่า ข้อความ Facebook อ่ะแจ้งว่าเหมือนกับว่า มีปัญหากำลังอัปเดตอะไรไม่รู้สักอย่างแล้วก็ให้รออีกประมาณ 3-4 นาทีอะไรเนี่ยพอรอแล้วก็ ข้อความมันก็หมดอายุครับแล้วก็ โพสต์อีกรอบหนึ่งมันก็ขึ้นแบบเดิม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มี10 สตางค์กาญจนาครับผมเข้ามา ที่เหลือก็เป็นเหรียญอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด มี เหรียญกาญจนาครับผมนี่เหรียญ5หรือเปล่า เหรียญ5 บาทกาญจนาผ่านใช้ด้วย เข้ามา10 ปี 40ไม่เคยรับครับผมไม่น่าจะมีขายนะครับ อันนี้ก็เหรียญ5 บาทกาญจนาเหมือนกันครับ ผ่านใช้หมดโหหลายถุงเลย นี่ก็5 บาทกาญจนาครับ โอเคครับไม่ได้แนบเงินมาด้วยนะครับผมค่าส่งกลับ แต่น่าจะส่งมาเยอะอยู่ส่งมา97 บาทแล้วนะ สำหรับคุณพันธวัฒน์นะครับผมถ้าดูอยู่รบกวนติดต่อกลับทางร้านด้วยนะครับ อันนี้ สูงกว่าครับ โอเคครับชิ้นต่อมาครับผม ส่งมาโดยคุณอดุลนะครับผมจาก กรุงเทพมหานครครับ เหรียญ10 ปี 40ไม่เคยประกาศรับนะครับผมเอาราคาก็10 บาทนะครับ ไม่เคยซื้อมาครับจะเอาไหนมาขาย เป็น50 สตางค์ครับผม อันนี้แบบ เกือบตรงเลยนะครับ นิดนึง50 ตังค์ 2,500เรียงเกือบตรงครับ เหรียญหนึ่ง แล้วก็มี เหรียญ5ปี46ครับ มี5ปี46เข้ามานะครับผมเหรียญหนึ่งครับ โอเคครับผมของคุณอดุลก็ยังมี2รายการครับนะมีปัญหาอะไรเนาะ2รายการ โอเคครับมาที่ชิ้นต่อมานะครับผม ส่งมาโดยพระณัฐวุฒินะครับจากจังหวัดอุทัยธานีครับผม มีพระชัยหลังช้างนะครับผมพปล เข้ามาถุงหนึ่งหรือเปล่า ไม่รู้มีกี่เหรียญนะ เขาใส่ถุงนี้มา นี่ครับพปล ออกมา ถุงหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีถึง100 เหรียญหรือเปล่านะครับ ตายแล้ว โอเคครับ ก็มีพระชัย อันนี้เดี๋ยว ไปนับก่อนนะครับว่ามีกี่เหรียญ แต่มีเยอะอยู่ ไม่รู้ว่าถึง100หรือเปล่านะ โอเคครับ อันนี้ก็ มีรายการเดียวแต่ว่ามีหลายเหรียญ อันนี้ ชิ้นต่อมานะครับผมส่งมาโดยคุณ ทธิดาจากจังหวัด นครราชสีมาครับ คุณธนิดานี่แม็กนี้มาด้วยนะครับ เงินมัน100อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผู้จัดการร้านจะติดต่อกลับแล้วกันนะครับผม คุณธนิดาส่งเหรียญ50 สตางค์ปี 4244 เข้ามา เยอะมากครับ เป็น 25 สตางค์ปี 42 กับ 44 ซึ่ง เราก็ไม่เคยประกาศรับนะครับผม พร้อมด้วย 25 สตางค์ปี 40 นะครับ ปี 43 ก็มีครับผม แต่ไม่รู้ว่ามี 42 กับ 44 หรือเปล่านะสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ อันนี้เดี๋ยว ถ้าแกะออกมาดูทีละเหรียญก็คงไม่สะดวกนะ แล้วก็มี 25 ตังค์นะครับ ปี 55 อันนี้เป็นตัวทองแดงนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ก็คือพระเศียรมันจะใหญ่อะ อันนี้คือ เป็นตัวที่เพิ่งทำคลิปลงไปนะ อันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปแบบ ถ้าเป็นรูปแบบเก่า มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นทองเหลือง รูปแบบเก่า แบบ อันนี้น่าจะเป็นปีต้นๆครับ ถ้า 50 น่าจะอยู่ในซองนี้ ก็ มันจะไม่มีที่รับเลยนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหรียญกิโลครับผม เป็นเหรียญต่างประเทศที่ มันไม่มีสกุลเงินนะครับ ไม่ใช่พวกแบบเนื้อเงินแบบพวกเทรดดอลลาร์พวกอะไรเงี้ย มีน้ำโมมาด้วย2 เม็ด นี่เดี๋ยวไปเช็คก่อน 2 เม็ดครับ รู้สึกจะมีเหรียญชาวเขาด้วยนะครับ โอเคครับพอได้ลุ้น เดี๋ยวให้ดูเหรียญชาวเขานะครับ ใช่ชาวเขาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ไม่ได้ลุ้นแล้วครับ <laughs> ผมนึกว่าเหรียญชาวเขา <laughs> ไม่ใช่ มันทับกันอยู่ สรุปไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เหรียญชาวเขา ก็พอได้ลุ้นกันนะโมนะครับ เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่ง โอเคครับอันนี้ส่งประเมินราคานะครับผมของคุณชนิดา นี่ครับชิ้นต่อมานะครับผม อันนี้ส่งมาโดยคุณอภิสิทธิ์จาก จังหวัดราชบุรีครับ อภิสิทธิ์ก็ส่งเหรียญ สลึง ช้าง คือตอนนี้ จอใน Facebook ผมดับนะครับผม ก็ผมอ่านข้อความไม่ได้ มันดับไปแล้วอะ แชทก็ไม่เด้งเลย อันนี้2467กับ68ครับผม68อยู่ในถุงแล้วก็67อยู่ด้านนอก อันนี้2462ครับ ตรงนี้ อ๋อรวมกันนะ นี้มีประมาณ น่าจะประมาณ50เหรียญได้ อันนี้น่าจะจ่ายเงินไปแล้วครับ สำหรับ อันนี้ไปเก็บด้วย ใครวะ
ปี47เหรอ เขียนมั่วเปล่า
แสงมัว
เออ
อันนี้นะครับผมส่งมาโดยคุณชานนท์
ปี 43 เนี่ย 46เนี่ย39
ครับไม่ใช่กาญจนานี่หว่า
ไม่ใช่
อันนี้เป็นทองคำนะครับผมพระชนมายุ60 พรรษา ในหลวงรัชกาลที่9ครับปี2530อันนี้เป็นตัว1 สลึงนะครับตัวนี้ เป็นตัวหายากอยู่ จำนวนการผลิตค่อนข้างน้อย เข้ามาเหรียญหนึ่งครับ
ได้หลายแล้ว
ฉีกครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มขายหรือเปล่านะ อันนี้ ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับผม ให้ไงเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนบ่าย 3นะครับผมที่เพจร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับก็ ไม่รู้วันนี้จะทบไปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าคนที่อยู่น่าจะได้บวกเข้าไปอีกกี่เท่าไม่รู้นะ เพราะอาทิตย์ก่อนรู้สึกจะได้ 1,500 ถ้าคนที่ดูสดนะครับผม
บวกเป็น5เท่า แต่อาทิตย์นี้เป็นคำถามสุดท้าย
อาทิตย์นี้เป็นคำถามสุดท้ายเหรอ
ใช่เนี่ยเป็นคำถามสุดท้ายอ่ะ คำถามที่สามคำถามสุดท้าย
โอเคครับผม ก็สำหรับคนที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมก็ อย่าลืมแวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมบ่าย 3ครับถ้าดูอยู่ แล้วได้อยู่ในไลฟ์สดแสดงตัวตรงนั้นเลยก็จะได้5เท่านะครับจาก รางวัลที่จะแจก รู้สึกจะมีแค่ไม่กี่คนนะมั้งบางคนทักไปยังไม่ทักกลับมาเลยอ่ะ มี แค่อาทิตย์แรกที่ได้600อยู่2คนหรือเปล่าจำไม่ผิด
ใช่
นะที่แบบดูไลฟ์สดด้วยแล้วก็ แสดงตัวไปเลยอะไรเงี้ย โอเคครับผมก็ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube นะครับสวัสดีครับ ก็ไงเจอกันอีกทีก็นั่นแหละครับ กับ กิจกรรมให้งักงัก ตอนบ่าย 3นะครับผมอีกประมาณ1ชั่วโมงครับ ครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปเคลียร์ของ ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ